อย่าลืมกดซับให้กูด้วยนะไอ้สัส
สวัสดีครับผมก็กล่าวสวัสดีเพื่อนมิตรรักชาวอาวีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมเอเดียเดอีกแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับ Wukong นะ ตัวแบบโคตรจะตก meta นะครับผม แต่ผมว่ามันยังโหดอยู่นะเอาจริงๆถึงตัวละครหลายๆตัวมันจะแก้ทางลิงได้แต่ผมว่าหลักๆก็คงเป็นตัวแบบเปิด map เปิดตานะครับ ที่สามารถแก้มันได้นะ คือลิงแม่งเข้าแบบ carry mage ชุดเดียวนี่คือแบบหายเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับผมตอนนี้ก็กด solo rank เหมือนเดิมนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยตอนนี้ผมจะเล่นลิงโดยที่ไม่ออกดาบฟาร์มนะครับก็จะขึ้นแค่มีดหมอมาอันแรกนะครับที่เหลือก็จะขึ้นพวก item คีอะไรอย่างนี้เลยนะ ตามสูตร wave กลางไม่มีใครมาเคลียร์แล้วก็ไหลดีครับรออะไรอ่ะ เพื่อความรวยเว้ย buff ฟ้าดีรออะไรเพื่อนฝูง เฮ้ย ฉี่หรอมาดิวัดเชิงวะ ขอกะโหลกอุ้ย โอ้โหไม่ติดคีถ้าติดคีแตกโอเคเดี๋ยวแฟดได้ไหม โอเคอย่างงี้ buff ฟ้าเสร็จแล้วเฮ้ยชิบหายแล้วใครได้วะน่ะ ทุบกะโหลกเอ้ยแตกสองอย่าทำผมพี่ชาย <laughs> อย่าทำอะไรกู มาดิเฮียทุบหน้าดิ ไว้ไหนอะ <laughs> หนีพ้นแล้วกูก็แบบว่าปากแซบหน่อยนะโอเคเดี๋ยวขึ้นดูดเลือดดีกว่าผมไม่ได้เอารูนดูดเลือดมานะ ฟังไหมฮะ จริงๆปกติทุกคนก็จะต้องพกรูนดูดเลือดมาอยู่แล้วนะบางคนเล่นคีดูดเลือด16ด้วยซ้ำนะแต่ผมไม่ได้พกมาเลยนะครับ พกมันตีไวมาเป็นสปิริตนะฮะ โอเค ค่อยๆเล่นนะฮะ มาหาหน่อยเริ่ม ไอ้ carry ตัวนี้มันแบบติ่มว่าอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะ กลัวทอนอ่ะเฮ้ย กลัวแบทแมนนะน่าจะแบทแมน เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรกับพี่บนหัวผมไปก่อน เฮ้ย ใจเย็นเฮ้ย เล่นลิงเราไม่ต้องทำอะไรมากนะครับเราฟาร์มไปนะ คือลิงมันตัว late ก็จริงครับแต่ว่าจริงๆมันมีดาบขีชิ้นหนึ่งอ่ะมันก็โหดแล้วจริงๆมีแค่ถุงมือก็โหดแล้วนะครับอยู่ที่ดวงล้วนๆนะ บางทีมี item คี90แม่งก็ยังตีไม่ติดคีเลยนะครับแล้วแต่ดวงจริงๆนะ แต่ผมจะแนะนำนะครับว่าเวลาเราเล่นลิง เราได้ดาบคีใหญ่แล้วก็ถุงมือ2อันเนี่ยเราก็เริ่มโหดแล้วนะครับไม่ต้องอะไรมากนะต้นเกมไม่มีอะไรมากเว้ยเราวน timing ไปเลยฟาร์มไปยาวๆนะครับ ทีมเล่นกันเราก็ไม่ต้องสนใจนะ จังหวะไหนเราเล่นไม่ได้เราก็ไม่ต้องไปเข้านะครับไม่งั้นไม่เกิดนะครับเล่นลิงเนี่ยไม่เกิดนี่เท่ากับกาก บอกเลย จากลิงจะกลายเป็นไก่แล้วน้อง โอเคฟาร์มไปยาวๆจังหวะนี้ อันนี้ผมก็ไว้ใจโอเมนได้อยู่นะ โอเมนซิปก็ค่อนข้างเล่นดีอยู่นะครับ ตัวเรา late game ยังไงเราก็โหดกว่าฝั่งตรงข้ามแน่นอนนะครับ โอเคคาเฟนี่กูแตกไปแล้ว แตกไปหมดแล้ว <laughs> ป้อมกลาง ขอสับหน้าทีโอ้โหลุงนี้โดดไปตรงเลือดดีกว่า ถ้าเมื่อกี้โดดติดนะมึงแตกเฮ้ย เอากูสวนนี่มาโอ้โห สวน ตายฟรีเฮ้ยไม่น่าเลย เซ็งว่ะท้อเลย ไอ้ซิปตัวนี้มันเดินตามผมเนี่ยนะมันน่าจะรู้ว่าใครแบกนะครับมันก็เลยแบบว่าต้องเดินตามผมนิดนึงนะ มาดิมาดิ มาดิเฮ้ย วัว buff กูก่อนเฮีย จริงๆเราทิ้ง buff ไปตีมังกรก็ดีนะครับแต่ว่าแบทแมนเขาโซนอยู่นะนี่มาละเฮีย กูโดนอีกแน่นอนทรงนี้นั่นไง กูกะเลี้ยวมาดิ มาดิให้2โอ้โหมันเอากูสุดว่ะกูกลับบ้านไปเติมเลือดก่อน จริงๆเกมนี้ผมแบบว่าไม่ค่อยได้ไปไล่คิวเพราะว่าผมขึ้นดูดเลือดมานะจริงๆเราควรขึ้นถุงมือคี แล้วก็ไม่ต้องขึ้นดูดเลือดก่อนนะครับก็พยายามขึ้นคีใหญ่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปซื้ออย่างอื่นนะเพราะว่าไม่งั้นเรามันจะช้านะครับมันจะเดินเกมช้านะตอนนี้ผมก็เลยเดินเกมช้านิดนึงนะเอ้ยเอาตายเอ้นี่หิวเฉย มันหลุดเหรอวะ น่าจะหลุด เน็ตผมก็ไม่รู้เป็นไรนะค่อนข้างกากเลย โอเคฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เนี่ยดูเดี๋ยวผมวน timing ไปนะ เดี๋ยวผมมาคุยในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะสาระดีกว่า ทำไมเล่นลิงถึงไม่ต้องออกดาบคีเอ้ยไม่ใช่ ไม่ต้องออกดาบฟาร์มก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมมองว่าลิงเนี่ยสุดท้ายแล้ว late game เราก็ขายดาบฟาร์มทิ้งอยู่ดีออก item แบบ ดาบแดงหรือไม่ก็เกาะเกิดดาบแดงอะไรอย่างเงี้ยมันจะคุ้มกว่านะครับ ซึ่งผมว่าลิงมันได้ใช้แป๊บเดียวนะ อันนี้ไปดูแบบพวกนักแข่งเขาเล่นมานะเขาบอกมาอย่างนี้ด้วยผมก็เลยแบบหลักจำมานะครับ ก็ใครจะเล่นตามก็ได้นะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าเราขึ้นดาบฟาร์มอ่ะ เราสามารถเอาตังค์ไปขึ้นพวก item คีเพื่อเร่ง damage ให้ตัวเราดีกว่านะครับเพราะว่า ตัวเรามันเป็นตัวละครที่ทุกคนก็รู้อยู่แล้วมัน late มันค่อนข้าง late นะ ต้องมี item นะครับถึงจะโหดนะแต่ความเป็นจริงคือแม่งมีคีมีดวงก็คือโหดละนะครับ โอเค จัดไปตอนนี้ผมจะฟาร์มยับๆนะ ก็ ผมจะไม่ได้มาแซมอย่างเดียวน้องโอ้ อุ้ยถอยก่อนเลย กูถอยก่อน ผมไม่ได้มาแซมอย่างเดียวนะ ผมมาฟาร์มให้ดูเลยนะ เดี๋ยวผมจะฟาร์มแบบเงินฉีกๆหน่อย แต่ตอนนี้มันค่อนข้างจะเป็นเกมที่โดนกดดันนะครับ อาจจะไม่ได้ฟาร์มจนโหดขนาดนั้นนะแต่ก็เล่นได้นะครับตอนนี้ ไม่ได้โดนกดดันมากขนาดนั้นนะ จังหวะนี้ผมว่าเขาน่าจะไปตี Dark Slayer กันนะ เดี๋ยวเราต้องไปตีมังกรนะครับ เขาน่าจะหายกันหมดแล้ว ต้องให้เพื่อนไปดูนะ ผมว่าเขาตี Dark อะ ผมก็จิตสัมผัสแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้ต้องแลกมังกรไปนะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้อะไรนะครับ นี่เขาตีมังกร Dark ทิ้งด้วยนะ เอามังกรทองไปนะครับ ตัวนี้ก็มีผลดีกับเราเหมือนกันนะอันนี้ก็ solo rank เหมือนเดิมอย่างที่บอก 30-40 ดาวนะครับ ค่อนข้างจะชิวๆนะ โอเค ได้มังกรที่เรียบร้อยฮะ จังหวะนี้กูทุบใครก็ตายอะบอกเลย ไอตัวบางๆฝั่งนู้นอะ เจาะเกาะเนี่ยผมว่านะ มูรามาสะนี่จะคุ้มสำหรับลิงที่สุดละนะครับ แต่อยู่ที่ตานั้นๆ เอ๊เห็นกูแน่เลย นี่ กูกะแล้ว กูกะแล้วน้อง โอเค หัวระเบิด แม่งกูเกือบตาย <laughs> โอเค ฟาร์มไปชิวๆเว้ย เคลียร์เลนให้ทีมก่อนแล้วกันนะครับ ฝั่งนู้นมันเป็นแบทแมนด้วยนะ นี่ไงเฮียเอ้ย กูกำลังจะโม้โอ้โห โอเมนแล้วนี่ เฮ้ย ปิดได้ เล่นได้ เล่นได้ ซิปมาเพื่อน หมดไป เครียดแม่งเลย โอ้โห โอเมนล็อกช้าไปหน่อย ดักไอ้หลามนี่ก็นะฮะ เฮ้ย ไม่คิดจะไปทำบนหน่อยเหรอเพื่อน โอ้โอเค เล่น5ก็ได้นะ ชิวๆ อ้าว ไอ้หลามตายไหมอย่างนี้ โอเค สวยอยู่ เล่นได้ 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 อ้าว ไอ้เหี้ยนี่แตก เฮ้ย โอ้โห สวยเพื่อน ซิปกิ้ง มาดิ ซิปไปไหนน้อง ตายซะ เฮ้ย เฮียชิบหาย โอ้ย สวย สวย ซิป สวย สวยมากเพื่อนเลย โอ้โห สวยจัด กูไปก่อนแล้ว กูไปก่อนแล้ว เฮ้ย เล่นได้ เล่นได้ ผมเอาเลเตอร์ได้ ขอกระโหลกไปดิเฮีย 2,000 มาดิ มาดิน้อง มาดิน้อง เฮ้ย solo queue 2 ตัว หลำหลำเว้ย <laughs> เกือบตายเฮีย ซิปมันดีจัดเลยนะ โอเค คุ้มละนะครับ จังหวะนี้ score kill ทีมผมมันดูดีนะ แต่ความเป็นจริงคือเกมผมค่อนข้างเสียเปรียบเลยนะเว้ย แค่แบบว่า score kill เรามันดูแบบจัดจ้านแค่นั้นเองนะ โอเค ตอนนี้ผมออกดูเลือดใหญ่แล้วนะ เดี๋ยวเราขายดาบฟาร์มทิ้งก็ได้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องพกไว้นะ คือเราไปขึ้นอย่างอื่นเลย พวกแบบโอมนิอาร์มหรือดาบแดงหรือเกาะเกิดก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสะดวกนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะขึ้นดาบแดงนะ เอาแบบแรงๆนะครับ full damage เลยน้อง อย่าไปหยอง เล่นลิงมันเข้าชุดเดียวอยู่แล้วอะ เอาดาบแดงมาเลย หยองอะไรเฮ้ยหรือว่าผมออก Omni Arm ดีวะเผื่อดันบ้าน อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะ ผมว่าผมออก Omni Arm ดีกว่าเผื่อดันบ้านวะ มันมีโบนัส damage ด้วยนะ ผมว่าน่าจะคุ้มกว่านะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับผมมันอยู่ที่ความชอบเว้ย กูว่าคาเฟ่โดน มึงเอาคาเฟ่กูดิ กูรออยู่อ้าว กูรออยู่ไง โอเค เฮ้ยไม่สวยนะไม่สวยนะถอยเลยเฮ้ย คาเฟ่มันจะตายแล้วน่ะ โอ้โหชิบหาย โอเคตายกันหมดตี้เลยว่ะ ดีได้ dark มาไม่งั้นจบเกมนะครับ โอเค ผมปล่อยกลางน่าจะถูกต้องที่สุดละเพราะว่า wave ซ้าย wave ขวามันค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ เวลาเรา fight อะเราก็ปล่อย dark ได้เลยนะครับเผื่อเรา fight ชนะเราก็จบบ้านได้เลยนะ อันนี้คือข้อดีของการปล่อย dark นะครับหรือเราแพ้เราก็จะไม่แพ้ในเลนนั้นนะครับนอกจาก wave ซ้าย wave ขวาเราจะไม่สวยนะ เราถึงจะแพ้แบบว่าแพ้โง่อะ <laughs> ไม่ทำ wave ไอ้เหี้ย <laughs> โอเค ก็ เนี่ยครับผมไม่ได้ขึ้นดาบฟาร์มนะมัน damage ลิงมันค่อนข้างจัดอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ว่าเราได้จังหวะตีไหมนะครับ เปิดก่อนได้ปูดเว้ย ที่ลิงเห็นกูปะเนี่ยเอ้ยกูนี่เองลิงเอ้าเชี่ย โอ้โหกูตายโอ้ตายเหอะแบทแมนก็มาวะ โอเคเพื่อนสวยแก้ให้หน่อยเว้ย แก้ให้กูดี โอเคตอนนี้ตังผมก็ค่อนข้างจะรวยมากๆนะครับผม อย่าไปรีบอย่าไปร้อนเว้ย ก็สำหรับลิงนะจริงๆเราจะขึ้นตายเกิดก็ได้อันนี้แล้วแต่เกมนะครับ ส่วนตัวผมจะเล่น full damage นะเพราะว่าลิงมันส่วนใหญ่มันก็จะเข้าแล้วมันออกไม่ได้อยู่แล้วประมาณนั้น burst ตายทั้ง2ตัวก็คุ้มละนะครับ แต่ว่า skill ลิงมันมี skill หนีค่อนข้างเยอะอยู่นะมันค่อนข้างพิ้วอยู่นะถ้าใครเคยไล่จับแบบลิงจริงๆอ่ะคือลิงมันก็แบบ จุกไปจุกมาได้มันค่อนข้างจะดึงเวลายื้อระยะอะไรอย่างเงี้ยได้ค่อนข้างดีนะครับ ดักฉลามนะเมื่อกี้เห็นฉลามโผล่อยู่บนนะครับตัวมันไปเติมเลนกลางนะ wave เราค่อนข้างสวยอยู่ dark จะเกิดด้วยนะครับ โอเคแจ๋วเพื่อน love จุกรู หวดไป หวดไป ไปไป ไป โหยมาดิ เฮ้ยมึงเอามาทำเหี้ยอะไรเพื่อน โอเค โอ้โหเฮ้ยเอาคาเฟ่ กูกะละ กูแก้ให้กูแก้ให้กูแก้ให้มาดิตัวละทีอ่ะสวยชนะ จบเกมน้องจบเกมน้องโอเคครับผมก็ จบเกมนะตอนนี้ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลิงไม่ออก ดาบฟาร์มนะครับ ถามว่าโหดไหมก็โหดนะขึ้น item ได้ค่อนข้างไวนะครับ มึงซูมอะไรล่ะเฮ้ย
โอเค แม่งแบบว่าถอดสมองละถอนโอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ คือลิงมันไม่ต้องออก ดาบฟาร์มก็ได้นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะขายทิ้ง หลายๆคนอาจจะไม่ขายทิ้งก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆนะ แต่ลิงอ่ะส่วนใหญ่เขาก็จะขายทิ้งกัน หรือบางคนก็อาจจะจบเกมก่อนที่จะได้ขายอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่นะครับ คือผมมองว่าเราไปซื้อพวกดาบฟาร์มเนี่ย เราเอาไปขึ้นพวกไอเทมชิ้นอื่นๆดีกว่า ที่มันแบบเพิ่ม damage ให้ลิงแบบมากๆ อย่างเช่นดาบแดงที่มันมีเอฟเฟกต์ ของไอเทมด้วยนะครับ ที่มันแบบ เลือดใครต่ำกว่า 50% โดน damage แรงขึ้นอะไรเงี้ยมันจะคุ้มกว่านะครับผมเรายิ่งเราได้ของแบบ key หลักๆของลิงเร็วๆอ่ะ มันก็จะเป็นตัวที่เล่นได้ทั้งต้นเกมกลางเกมและ late game นะครับมันโหดจัดอยู่แล้วนะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมไม่มีอะไรมาก โอ้โห สกอร์อย่างแอก้า โคตรเอาเว้ย เอ้า แล้วซิปมันไม่ได้ MVP เหรอ แล้วกูได้ได้ไงวะ แม่งเล่นอย่างดีเลยซิปอะ ผมงงว่ะ เกม bug ว่ะ เกมหมาว่ะ เฮ้ย <laughs>